เพื่อนๆเห็นไหมคะ ที่เป็นต้นเนี่ยคือตระกูลบอรี่บริงบอรี่ ดกมากเลยค่ะเพื่อนๆจับให้ดู ด้านหลัง ดกมากก็ต้นใหญ่มาก เดี๋ยวยายเพ็ญจะมาเก็บ ให้มันสุกก่อนเยอะมากเลย ไม่ต้องเข้าป่าเข้าดง อันนี้อยู่ในเมือง <laughs> เต็มเลยค่ะ เพื่อนๆ เต็มเลยค่ะกำลังออกลูกนี่ค่ะ นี่ด้วยนี่นี่นี่เห็นชัดเลย ลมแรงน่าดูเลย นี่เห็นชัดเลยค่ะ ลูกอ่อนๆ <laughs> เต็มเลยค่ะ โอ้โห ดกน่าดูเลย ในเมืองนะคะเนี่ย เนี่ย แค่รั้ว หวังว่าคนนอร์เวย์ก็คงไม่มาตัดทิ้ง เพราะว่ามันรกเขา เนี่ยทั้งนั้นเลย มีแต่ป่าของมันทั้งนั้นเลยจ้ะเพื่อนๆนี่ นี่เต็มเลยนี่ ดกน่าดูเลย ดกน่าดูเลย ดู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 สิว่าเป็นยังไง หืม นี่ เอาขึ้นมาอย่างเงี้ย ถึงจะเห็นดอกเห็นลูกเต็มเลยค่ะนี่ นี่เต็มเลย เป็นจุ่มจุ่มพวงพวงๆ เดี๋ยวให้มันสุกก่อนเดี๋ยวเป็นยา มาเก็บเยอะจริง ๆ เลยนะคะเนี่ยเนี่ยโอ้โหมาดูลาดเลาไว้ เดี๋ยวมาเก็บให้ดู อันนี้มันไม่ใช่ของที่เขาปลูกของมันเกิดเอง เนี่ย เด็กๆชอบมาเก็บกัน เยอะมากเลยค่ะเพื่อนๆนี่ดู เต็มเลยอ่ะดกมากโอ้ลมแรง เดี๋ยวจะมาเก็บเดี๋ยวมาเก็บดูลาดเลาไว้ก่อน ดกจริง ๆ เลย อุ้ย ดกมาก ดงมันจริง ๆ นะเนี่ย ปริงบอรี่ที่เขาเรียก เดี๋ยวมาเก็บเดี๋ยวมาเก็บ เสร็จยายเพ็ญค่ะ เสร็จยายเพ็ญนะคะ ไม่ต้องเข้าป่าด้วย อยู่ในเมืองก็ได้กินนะคะดูดู เอ้ยดีจังเลยยายเพ็ญโชคดีจังเลย เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ เอ้ย <laughs> โอ้โหเป็นป่าหนาทึบเลยค่ะ ยาวเหยียดเลย โอ้ทั้งนั้นเลยค่ะ ที่มามองเห็นเนี่ย ดงมันทั้งนั้นเลย โอ้ผักผลไม้ที่นี่เขาอุดมสมบูรณ์มากๆค่ะเพื่อนๆ ดูสิ โอ้ย ทั้งนั้นเลยจ้ะ นู่นป่าเข้าไปนู่นๆลึกๆเข้าไป อันนี้มันรั้วเขา นี่ เยอะมากเลย เดี๋ยวยายเพ็ญมาเก็บ รู้แล้วว่าอยู่ที่ไหน เนี่ย เห็ดหลินจือกำลังขึ้นใหม่ค่ะเพื่อนๆ กำลังออกมาจากตอ อ่อนๆอยู่เลยนี่ อันนี้รอยคนเขางัดเอาไปแล้ว ที่เป็นรอยๆเนี่ยค่ะ เนี่ยงัดเขางัดไปแล้ว แล้วมันก็เกิดขึ้นใหม่ที่เดิม มันมีเชื้อของมันอยู่ ถ้ามันมีเชื้อมันจะขึ้น ถ้ามันไม่มีเชื้อมันก็จะไม่ขึ้น นี่ก็ตรงรากมันโน่นก็ใช่ค่ะ เห็ดหลินจือ เดี๋ยวจะมาเก็บค่ะ โน่นก็มี นู่นค่ะ โอ้โห ดอกใหญ่ เดี๋ยวยายเพ็ญจะมาเก็บเอา วันนี้ไม่เก็บแล้วค่ะ มาดูลาดเลาเฉยๆ มาดูผัก มองหาผัก ผักในบ้าน อันนี้ในบ้านนะคะ บ้านคน